Rebound Relationship ไม่ใช่รักแท้ที่หายเหงา แต่คือรักแทนที่เราใช้ลืมคนเก่าค่ะ เคยไหมคะที่เราเนี่ยเพิ่งเลิกกับใครสักคนมา ไม่ทันไรค่ะ เราก็มีคนใหม่ แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าฉันดีขึ้นแล้ว แต่ลึกๆในใจนะคะ เราก็ยังแอบดูแชทเก่า แอบเปรียบเทียบเขากับคนเก่า แล้วก็ยังแอบดูรูปเขาในแกลเลอรี่เก่าๆค่ะ นี่แหละค่ะ Rebound Relationship ความสัมพันธ์ที่เราไม่ได้พร้อมจะรัก แต่เพียงเพราะเราไม่อยากอยู่คนเดียว ฟังดูเศร้า แต่จริงๆ แล้วเกิดขึ้นบ่อยกว่าที่คิดนะคะ Rebound Relationship มักจะจบลงเร็ว เพราะเริ่มต้นจากความเจ็บไม่ใช่ความรัก ทางออกที่ดีนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยไม่เร่งหาคนใหม่เพื่อมากลบรอยแผล แต่คือการที่เราค่อยๆ ให้เวลาเยียวยาจิตใจตัวเอง แล้วเริ่มต้นใหม่เมื่อเราพร้อมจริง ๆ ค่ะ รักครั้งใหม่จะไปได้ไกล แค่คุณไม่พาอดีตนั่งเบาะหลังมาด้วยนะคะ ใครกำลังติดกับรักแบบรีบๆ เพราะว่ากลัวเหงา ลองเปลี่ยนมารักตัวเองให้พอ แล้วค่อยมาเปิดใจในวันที่พร้อมดีกว่าไหมคะ